นอร์ดิน อัมราบัต พี่ชายของโซฟิยาน อัมราบัตออกมาเผยว่า คาเซมิโร่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บในเกมนัดชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพตามที่เป็นข่าว แต่เป็นตัวเขาเองที่ขอไม่ลงสนามภายหลังทราบว่าเขาหลุดออกจากทีมตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนั้น เกมนัดดังกล่าวกองกลางชาวบราซิลเลียนไม่มีชื่ออยู่ในทีมทั้งในฐานะ สิบเอ็ด ตัวจริงและบนม้านั่งสำรอง โดยเอริกเทนฮักได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขามีอาการผิดปกติก่อนลงสนาม แม้จะขาดแข้งมากประสบการณ์รายนี้ไป แต่แมนยูไนเต็ดก็สร้างเซอร์ไพรส์คว้าชัยชนะได้เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ได้สำเร็จในเกมนั้น ภายหลังจบเกมมีรายงานว่าคาเซมิโร่เจ็บปวดที่เทนฮักตัดเขาออกจากทีม โดยการเปิดเผยล่าสุดจากนอร์ดินพี่ชายของโซฟิยานได้เผยว่าแข้งแชมป์ยุโรปห้าสมัยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอย่างที่เป็นข่าว ในการให้สัมภาษณ์กับซีซีเล็กนอร์ดินเผยว่าทันทีที่คาเซมิโร่ได้ทราบข่าวว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในทีม เขาตัดสินใจที่จะนั่งชมเกมอยู่บนอัฒจันทร์ในเกมวันนั้นเพื่อชมเพื่อนร่วมทีมของเขาแทน เขากล่าวว่าคาเซมิโร่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ เขาพบว่าตัวเขาจะไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริง ดังนั้นเขาจึงบอกกับตัวเองว่า โอเค ฉันจะนั่งดูเกมนี้บนอัฒจันทร์แทน เขาฟิตพอที่จะเล่นในเกมนั้นได้ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ